ใครวะ กระดองมีแค่นั้นนี่หว่ามีแต่มันกระดองมาใส่นี้ กระดองมาใส่หลังนี้เลย
นี่หมึกรอบหรือหมึกอะไรครับเนี่ย
หมึกรอบหมึกรอบครับเอาหาแจงเลย
อ๋อหมึกรอบ
จับตูดโต๊ะไว้นั้นแหละทิ้งไว้นั้นแหละ
เป็นหมึกรอบนะฮะจะได้หมึกใหญ่นะครับนี่เป็นหมึกหอมนะครับอันนู้นหมึกกระดองนะนู้นนะครับกำลังเตรียมจะแช่นะฮะหมึกกระดองนะ
โอ้โหเลยโอ้มันเลย มีอะไรที่กูก็ ไม่เอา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  เอาเอาเอายังกี่ตัววะ จะดูมีปลาไหม มีไม่ดักไม่ได้ปลาเลย มีปลาได้ปลาเดี๋ยวรอแป๊บนึงให้ลงเช็คตรงนี้ก่อนนั่งรอแป๊บเดียว
เย็นเย็น อู้อู้
มีปลาท่านแก้วก็ไม่มีปลา
ครับ
จับจุ่มมันนั้นจับจุ่มมันนั้นเนี่ยเรื่องเราเช็ควันนี้นะ เห็นป่ะไม่เน้นมั้งเน้นมั้งแต่ไม่เน้นดูลำลังนะมีห้องอย่าคิดว่าห้องนะ
หอมเยอะนะ
นั่นแหละไม่ได้เพราะครึ่งเทปอันนี้ไงเช็ค
อ๋อนี่ของเทพนะครับหมึกนี้นะครับ ได้เยอะมากครับตัวใหญ่
ตามหลังนี้ถ้ารวมๆกับไส้หลังที่รวมๆอ่ะหลังที่ครึ่งเทปอันนี้เพราะว่าจุดไหนนี่ไม่เอาไป
อันนี้เขาชั่งแล้วเหรอ
ไหนอ่ะ
เนี่ยพวกนี้
ไม่ได้ช้างมาจากแต่ว่า
เราก็จะรู้ยังไงเวลาไปส่ง
ก็
กิโลกิโลเงี้ย
นั่นก็ฮัดมั้งเกินมั้งแหละแต่มันไส้มัน อันนี้มันอะไรมั้ง
ระวังระวัง
อันนี้ก็ใส่ได้เออนี่ก็ใส่ได้ไหม
โอ้เยอะเลย
ใส่เดี๋ยวมาให้มันรวมๆอ่ะ ตอนนี้ก็ใส่นี่ได้
เนี่ยที่เพิ่งจะใส่ใหม่นะมันเป็นสีสวยๆนะฮะก็คือหมึกยังเป็นอยู่นะอันนี้รู้สึกว่าจะได้เมื่อคืนนะฮะแบบนี้นะ
ไม่ใหญ่มาไม่ใช่ยูตา ไม่ได้ ไปเถอะเดี๋ยวรอมันไม่แหละไปเองไม่แหละ
นี่ครับเยอะมากเลยครับ
จำกับมันเลย
วันนี้ได้เยอะจริงๆก็เรียกน็อคหมึกนะฮะ จะเป็นหมึกรอบนะเอารอบไปวางไว้นะครับแล้วมันจะเข้ามา ในรอบมันจะเข้ามาวางไข่นะฮะทีนี้เราก็ยกขึ้นมาแล้วก็จะติดพวกนี้มานะครับ
จะเข้ากี่โล
โอเคนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมนะครับ
เสร็จแล้ว
SunitJo Travel ครับ Channel ครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
อะไรอย่างนี้